สวัสดีค่ะทุกคนพบกับเจนและน้องต้องเจที่ช่องนี้นะคะ TJ academy นะคะ เรื่องราวเกี่ยวกับการทำโฮมสกูลค่ะเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาสอนเด็กๆกันนะคะ ในเรื่องของความคิดและ ในส่วนของการที่เราสอนให้เขาแยกแยะความคิดเป็นเนี่ยนะคะ แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือรู้อารมณ์ตัวเอง รู้วิธีการบริหารจัดการกับอารมณ์ตัวเองนะคะ มันจะทำให้เด็กเนี่ยเขาเข้าใจตัวเองมากขึ้น พอเขาเข้าใจตัวเองมากขึ้น เขาก็จะรักตัวเอง มั่นใจในตัวเองนะคะ แล้วเรายังสามารถพัฒนาต่อยอดให้เด็กเขาไปเรียนรู้ในส่วนของมุมคนอื่นได้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เจนนำมาฝากเพื่อนๆกันก็เป็นส่วนหนึ่งของเนื้อหานะคะ จากหนังสือนะคะ ชื่อว่า As a Man Thinketh นะคะ มนุษย์เป็นดั่งที่ตนคิดนะคะ ซึ่งความคิดในวันนี้ที่เจนนำมาฝากนะคะ มี 3 รูปแบบค่ะเพื่อนๆเราสามารถปลูกฝังให้เด็กในวัยประถมนี้เข้าใจได้นะคะ ซึ่งเจนมีทำคลิปแยกไว้สำหรับน้องตองเจนะคะ เจนใช้เวลาสอนเองไม่นานนะคะ เขาก็เข้าใจและทุกวันนี้เขาสามารถแยกความคิดได้นะคะ ในส่วนของความคิดนะคะ ก็เป็นส่วนหนึ่งของการทำงานของสมอง และก็ในส่วนของอารมณ์นะคะ อารมณ์ก็เป็นส่วนหนึ่งของการทำงานของสมองเหมือนกันนะคะ หากถ้าเพื่อนๆชอบเนื้อหาลักษณะแบบนี้นะคะ สามารถติดตามในช่องของเจนได้นะคะ เราจะเน้นในเรื่องแบบนี้กันนะคะเพื่อนๆ ในส่วนของรูปแบบความคิดที่เจนนำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะคะ จะแบ่งออกเป็น 3 รูปแบบนะคะ รูปแบบที่ 1 ค่ะ ความคิดที่เกิดจากเราตั้งใจคิดนะคะ ความคิดที่เกิดจากการที่เราตั้งใจคิด นั่นก็คือเราตั้งใจทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะ เราตั้งใจคิดนะคะ ว่าฉันจะทำสิ่งนี้ ฉันจะทำสิ่งนั้น อันนี้แหละค่ะ มันคือสิ่งที่เรากำหนดและตั้งใจคิด เราจะใช้ พลังแห่งการโฟกัสนะคะทำงานร่วมกับความคิดตรงนี้นะคะ ส่วนรูปแบบที่2นะคะ ก็คือความคิดที่มันเกิดขึ้นมาเอง โดยที่เราไม่ตั้งใจคิดนะคะ ซึ่ง เราก็มีคำถามเด็กๆก็อาจจะมีคำถามว่าแล้วมันเกิดขึ้นได้อย่างไร มันเกิดจากตัวตนของเราเนี่ยแหละค่ะ ซึ่งถูกสะสมมานานมากนะคะ อยู่ดีๆมันผุดขึ้นมาเอง นั่นเกิดจากประสบการณ์สัญญาความจำต่างๆ ที่มันได้ถูกสะสมเป็นตัวตนของเรานะคะ ส่วนความคิดรูปแบบที่3นะคะ ก็คือความคิดที่เรา ไหลไปกับความคิดที่มันผุดขึ้นมาเอง ในรูปแบบของความคิด3รูปแบบนี้นะคะ เราสามารถสอนให้เด็กๆเข้าใจได้ และเราสามารถที่จะ ฝึกให้เขาแยกความคิดได้ในช่วงจังหวะ ในช่วงของความคิดที่มันเข้ามาในหัวนะคะ ข้อแรกเลยนะคะ วิธีการฝึกเด็ก พอเราสอนให้เขารู้จักความคิดใน 3 รูปแบบนี้แล้วนะคะ แน่นอนเจนเชื่อนะคะว่าแค่บอกเขาว่ารูปแบบของความคิดเนี่ยมันมีอยู่ 3 รูปแบบเขาจะเข้าใจทันที แต่วิธีการที่จะจับ อารมณ์ความรู้สึก จับตัวความคิดและแยกให้ได้ มันต้องใช้ทักษะในส่วนของ การมีสติรับรู้นะคะ ถึงจะแยกได้ เพราะถ้าเราไม่มีสติเราจะไม่สามารถแยกได้ว่าตอนนี้ ฉันตั้งใจคิด ตอนนี้ฉันกำลังไหลไปกับความคิด เพราะฉะนั้นตรงนี้เพื่อนๆต้องให้เวลากับเด็กๆนะคะ พอเด็กๆเข้าใจใน 3 ส่วนนี้แล้วนะคะ เทคนิคหนึ่งนะคะที่เจนใช้และได้ผลนั่นก็คือตั้งคำถามค่ะ การฝึกให้เด็กตั้งคำถาม มันเป็นวิธีการนะคะที่จะดึงจิตกลับมาให้อยู่กับปัจจุบันนะคะ แล้วเด็กเขาก็จะไม่ไหลไปตามความคิดนะคะ หรือโฟกัสได้ แป๊บเดียวนะคะ หากถ้าเขาไหลหรือ หลุดโฟกัส การตั้งคำถามจะเป็นเทคนิคหนึ่งที่จะดึงจิตเขาให้มาอยู่กับปัจจุบันนะคะ